พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ต้องการตายหรือต้องการมีชีวิต สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพระคำนำชีวิตสำหรับวันนี้อีกครั้งหนึ่งเหมือนเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับชื่อเรื่องของรายการวันนี้เป็นคำถามที่เมื่อฟังแล้วก็มีความรู้สึกตกใจ และดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้ามันเป็นผลที่เราต้องเลือกแบบนั้นจริงๆเราไม่มีโอกาสอยู่ตรงกลาง เราจะเลือกอย่างไร ไม่ขึ้นก็ลงไม่ตาย ก็มีชีวิต ไม่อยู่ก็ไปไม่ดำก็ขาว บางครั้งชีวิตมนุษย์เราเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเรามักจะเอาตัวรอดมักจะอยู่กลางๆชอบอะไรที่มันเป็นสีเทาๆชอบอะไรที่ จริงมั่งไม่จริงมั่งเหมือนในพระคำของพระเจ้าบอกเอาไว้ว่าจิตใจของมนุษย์เราในยุคสุดท้ายก็มักจะมีความรักที่เยือกเย็นลง และอีกตอนหนึ่งบอกว่าเราทั้งหลายมีชีวิตอยู่เพียงแค่อุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็นไม่รู้ร้อนรู้หนาว เหมือนจะมึนๆอะไรแบบนี้ พูดแรงก็ไม่รู้เรื่องพูดเบาก็ไม่ใส่ใจไม่ฟัง บางทีก็เป็นสิ่งที่ น่าคิดในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเราคุยกับลูกๆหลานๆเด็กๆของเราที่เราดูแลอยู่ พูดแรงก็ร้องไห้ตกใจหาว่าเราเป็นคนดุชอบด่าชอบว่า แต่พอไม่พูดพูดเบาๆก็ไม่ได้ยินไม่ได้ใส่ใจ ละเลยเพิกเฉยไม่จดจำไม่รู้สึกตัวอะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเรามองกลับกันในด้านหนึ่งถ้าหากว่าเอาหัวใจของพระเจ้าความรู้สึกของพระเจ้ามาพิจารณาตามความเข้าใจของเราพระเจ้าคงจะเอื้อมระอามากมายแค่ไหนสำหรับพวกเราทั้งหลายถ้าเราคิดกันง่ายๆแบบนี้นะครับแต่ขอบคุณพระเจ้า ความรักของพระองค์ความรักของพระเจ้านั้น ไม่เคยมีสิ้นสุดความอดทนของพระเจ้ามีมากมายเหลือเกินพระเมตตาคุณของพระเจ้ามีอย่างอเนกอนันต์ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราขอบคุณพระเจ้าแต่อย่าให้เรา ที่เห็นหรือใช้พระคุณพระเมตตาคุณของพระเจ้าไปในทางที่เอาเปรียบ ไปในทางที่ ทำให้ เหมือนเป็นการหลู่เกียรติพระเจ้าไปเมื่อพระเจ้าจิตใจดีมีเมื่อพระเจ้ามีเมตตา เราก็ละเลยเพิกเฉย ข้ามหน้าข้ามตาไม่ฟังไม่ใส่ใจแบบนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ พระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเรามีอเนกอนันต์เราควรยิ่งจะต้องสำนึกและระมัดระวังยำเกรงให้มากนะครับ คุณผู้ฟังครับในชีวิตของมนุษย์เราคนส่วนใหญ่ทุกๆคน มักจะไม่ชอบที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงของบาปในชีวิตของตัวเอง ดังนั้น จึงเป็นการดีที่เราจะใช้เวลามีโอกาสพิจารณาดูความผิดความบาปในชีวิตของเราว่ายังมีอะไรที่มันซ่อนเร้น ที่มันยังอยู่ในมุมมืดที่เราไม่กล้าที่จะสลัดมันทิ้งออกไปสักทีหนึ่ง ให้เรามีโอกาสที่จะสารภาพบาปวิงวอนทูลขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเมตตาประทานกำลังแก่เรา ที่จะรู้ว่าอะไรที่เราควรจะสลัดทิ้งอะไรที่เราควรจะตัดมันทิ้งไปมั่งออกจากชีวิต มิเช่นนั้นแล้วเราก็จะมีความเคยชินกับมันเราก็จะรักความบาปเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันก็เป็นแค่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ไม่เห็นจะต้องมาซีเรียสไม่เห็นจะต้องมากังวลอะไรมากมาย ดังนั้นเราจึงควรที่จะแสวงหาความเมตตาจากพระเจ้าเสมอผิดก็คือผิดบาปก็คือบาปค่าจ้างของความบาปนั้นก็คือความตายคือความพินาศ คุณผู้ฟังครับอย่าให้เราเล่นกับความตาย อย่าให้เราเล่นกับไฟ อย่าให้เราเล่นกับสิ่งที่ มันอันตราย เรื่องเป็นเรื่องตายแต่นำมาเป็นเรื่องเล่นๆทำแบบนั้น อนาคตบั้นปลายเราจะเข้าสู่บึงไฟนรกแน่นอนคุณผู้ฟังครับ วันนี้พระคำของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันเนี่ยคุณผู้ฟังครับเป็นเรื่องราวของบุคคลสองบุคคลที่มีชีวิตที่เป็นจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง เหมือนกับชื่อเรื่องของรายการในวันนี้ที่พูดถึงว่าต้องการอยากจะตายหรือต้องการอยากจะมีชีวิตอยู่ ขาวกับดำอะไรแบบนี้เลยนะครับ นั่นก็คือชีวิตของอาดัม และชีวิตของพระคริสต์พระผู้ช่วยให้รอด ซึ่งแค่เราเริ่มต้นเกริ่นนำแบบนี้ก็คงจะพอเข้าใจได้บ้างแล้วนะครับว่า มุมมองที่เราจะศึกษาด้วยกันนั้นจะเป็นอย่างไร เราคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าอาดัมเป็นมนุษย์ผู้ชายที่พระเจ้าได้ทรงปั้นขึ้นมาจากผงคลีดิน และพระเจ้าได้ทรงระบายลมปราณพระวิญญาณของพระองค์ลมหายใจของพระองค์ใส่เข้าไปให้กับดินที่พระเจ้าปั้นนั้นดินนั้นจึงมีชีวิตและพระเจ้าจึงเรียกว่าเป็นผู้ชายเป็นอาดัมนั่นคือจุดกำเนิดเริ่มแรกของมนุษย์โลกที่พระเจ้าได้ทรงสร้างไว้และมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างไว้ครั้งแรกนั้นบริสุทธิ์ไม่มีมลทินไม่มีความบาป แต่ในพระคำของพระเจ้าได้บันทึกต่อเนื่องมาถ้าเรามีโอกาสดูใน พระธรรมปฐมกาลเราก็จะเห็นว่า มนุษย์ล้มลงในความบาป มนุษย์หลงเชื่อคำ ล่อลวงของมารซาตานที่มาในคราบของงู ล่อลวงให้ทำความผิดกบฏต่อคำสั่งของพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้า เขาจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการทำความบาปและส่งต่อความบาปนั้นมาอย่างลูกหลานมนุษย์คนถัดๆมาคนต่อๆมาอื่นๆจะรับผล ของความบาปนั้นเพราะการกระทำของ คนคนเดียวมนุษย์คนแรกนั้น คุณผู้ฟังครับเมื่อมนุษย์คนแรกหนึ่งคนคืออาดัมได้ล้มลงในความบาปส่งผลให้ความผิดความบาปเข้ามาสู่โลกนี้และมนุษย์ทุกคนที่สืบเชื้อสายมาจากอาดัมนั้นก็อยู่ในภายใต้การครอบงำของความบาป และในอีกด้านหนึ่ง องค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าก็เป็นผู้หนึ่งที่ปราศจากบาป และพระองค์ผู้เดียวที่เข้าสู่กระบวนการชำระล้างความผิดบาปนั้นสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อลบล้างบาปนั้นการเสียสละของผู้ชอบธรรมเพียงคนเดียวคือพระคริสต์ก็มีผลต่อมนุษย์ทุกคนที่ศรัทธาและติดตามองค์พระเยซูคริสต์ ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดได้บันทึกไว้ว่าอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าโดยการละเมิดของคนคนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำมากยิ่งกว่านั้นคนทั้งหลายที่รับพระกรุณาอันไพบูลย์ ก็จะดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ นั่นก็คือเมื่อเราได้รู้ถึงที่มาของการทรงโปรดให้มนุษย์ผู้อาสัตย์อธรรมเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว และเราก็ควรจะรู้ว่าในส่วนของมนุษย์นั้น มนุษย์ จะต้องดำรงอยู่ในความเชื่อ แต่ในส่วนของพระเจ้า พระองค์ได้ทรงโปรดประทานพระคุณ ให้แก่มนุษย์ผู้ที่มีความเชื่อในพระองค์ แล้วจากนั้น มนุษย์เราก็จะต้องก้าวเดินต่อไป ต้องยอมรับว่าพระคุณที่ทรงโปรดประทานให้กับเรา เพื่อเป็นผู้ชอบธรรมนั้น ได้ทำให้เรามีสัมพันธภาพที่ดีกับท่านผู้หนึ่ง นั่นคือพระคริสต์ ทั้งนี้เราจะต้องเข้าใจตั้งแต่ต้นว่า มนุษย์ทุกคนในโลก มีผลของชีวิตที่ต่อเนื่องมาจากมนุษย์คนแรกนั่นคืออาดัม ดังนั้นความสัมพันธ์กับอาดัมคนที่สองที่เราศึกษาด้วยกันนี้คือพระคริสต์ก็จะมีผลมากมายในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกัน พระคำของพระเจ้าตอนนี้จึงชี้ให้เราได้เห็นว่า บุคคลทั้งสองคืออาดัมและพระคริสต์ มีความสำคัญต่อมนุษย์ทุกคนในโลกนี้อย่างมากมาย โดยมนุษย์คนแรกคืออาดัม ความบาปได้เข้ามาในโลกและความตายก็มาถึงมนุษย์เพราะบาปนั้น และเราก็พบว่ามีความจริงประการที่สองที่ครอบครองมีอำนาจอยู่เหนือมนุษย์หลังจากที่มนุษย์ล้มลงในความบาปครั้งแรกนั้นเพราะมนุษย์ทุกคนทำบาปและมนุษย์ทุกคนต้องตาย ความจริงในข้อนี้ ทำให้เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของชาติพันธุ์ของมนุษย์ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ดังนั้น เมื่อเรารู้ว่าความบาปและความตายมีมาโดยมนุษย์คนแรก และต่อมา ความชอบธรรมก็จะมีมาโดยมนุษย์คนที่สองนั่นคือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่พูดถึงเรื่องนี้ที่ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนั้นมาจากพระธรรมโรมบทที่ห้า ข้อที่สิบสองจนถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ พระธรรมโรมบทที่ห้า ข้อสิบสองถึงข้อยี่สิบเอ็ด มีเนื้อความว่า เหตุฉะนั้นเช่นเดียวกับที่บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียวและความตายก็เกิดมาเพราะบาปนั้น และความตายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคน เพราะมนุษย์ทุกคนทำบาป ความจริงบาปได้มีอยู่ในโลกแล้วก่อนมีธรรมบัญญัติ แต่ที่ใดไม่มีธรรมบัญญัติก็ไม่ถือว่ามีบาป อย่างไรก็ตาม ความตายก็ได้ครอบงำตลอดมาตั้งแต่อาดัมจนถึงโมเสส แม้คนที่มิได้ทำบาปอย่างเดียวกับการละเมิดของอาดัม ผู้ซึ่งเป็นแบบของผู้ที่จะเสด็จมาภายหลัง แต่ของประทานแห่งพระคุณนั้นหาเป็นเช่นความละเมิดนั้นไม่ เพราะว่าถ้าคนเป็นอันมากต้องตายเพราะการละเมิดของคนคนเดียว มากยิ่งกว่านั้นพระคุณของพระเจ้าและของประทานโดยพระคุณของพระองค์ผู้เดียวนั้น คือพระเยซูคริสต์ ก็มีบริบูรณ์แก่คนเป็นอันมาก และของประทานนั้นก็ไม่เหมือนกับผล ซึ่งเกิดจากบาปของคนนั้นคนเดียว เพราะว่าการพิพากษาที่เกิดขึ้นเนื่องจากการละเมิดเพียงครั้งเดียวนั้น ได้นำไปสู่การลงโทษ แต่ของประทานจากพระเจ้าภายหลังการละเมิดหลายครั้งนั้น นำไปสู่ความชอบธรรม เพราะว่าถ้าโดยการละเมิดของคนนั้นคนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่โดยคนนั้นคนเดียว มากยิ่งกว่านั้นคนทั้งหลายที่รับพระกรุณาอันไพบูลย์และรับของประทานคือความชอบธรรม ก็จะดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียว คือพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นการพิพากษาลงโทษได้มาถึงคนทั้งปวงเพราะการละเมิดครั้งเดียวฉันใด การกระทำอันชอบธรรมครั้งเดียว ก็นำการปลดปล่อยและชีวิตมาถึงทุกคนฉันนั้น เพราะว่าคนเป็นอันมากเป็นคนบาปเพราะคนคนเดียวที่มิได้เชื่อฟังฉันใด คนเป็นอันมากก็เป็นคนชอบธรรมเพราะพระองค์ผู้เดียวที่ได้ทรงเชื่อฟังฉันนั้น เมื่อมีธรรมบัญญัติก็ทำให้มีการละเมิดธรรมบัญญัติปรากฏมากขึ้น แต่ที่ใดมีบาปปรากฏมากขึ้น ที่นั่นพระคุณก็จะไพบูลย์ยิ่งขึ้น เพื่อว่าบาปได้ครอบงำ ทำให้ถึงซึ่งความตายฉันใด พระคุณก็ครอบงำด้วยความชอบธรรมให้ถึงซึ่งชีวิตนิรันดร์ โดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฉันนั้น คุณผู้ฟังครับคำถามความสับสนเกี่ยวกับบาปดั้งเดิมว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วเราเป็นคนบาปจริงหรือไม่เราเกิดมาในบาปแล้วบาปนั้นส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไร สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นคำถามเป็นความข้องใจของมนุษย์ทุกๆคน เพราะว่าเรื่องนี้ถ้าพระเจ้าไม่ทรงเปิดเผยให้เราได้เข้าใจ สิ่งเหล่านี้ก็ยากที่เราจะเข้าใจ เหมือนกับที่พระคำของพระเจ้าบอกว่ามีหูก็เหมือนไม่ได้ยินมีตาก็เหมือนกับมองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องอาศัยความเชื่ออาศัยความรักความเมตตาจากพระเจ้าที่จะเปิดเผยให้เราเข้าใจนะครับ อาจารย์เปาโลได้สอนได้ยืนยันเรื่องนี้อย่างเรียบง่ายในพระธรรมโรมตอนนี้ ว่ามนุษย์ได้ตายฝ่ายวิญญาณจิตตั้งแต่เกิดมาแล้วนะครับ และเราทุกคนที่อยู่ในเผ่าพันธุ์ ที่ล้มลงในความบาปของอาดัมคนแรกนั้นก็ถูกทำลายและถูกลงโทษซึ่งเป็นผลมาจากความบาปดั้งเดิมนั้นและมากยิ่งไปกว่านั้นมนุษย์ทุกคนตั้งแต่เกิดมาทุกๆวันต่างก็ได้เพิ่มเติมความบาปเข้าไปในชีวิตของตัวเองโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้น จึงทำให้ดูเหมือนว่าชีวิตเลวร้ายลงโอกาสที่จะได้รับความรอดได้รับความหลุดพ้นแทบจะไม่มีเลยนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับโดยวิถีทางของพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ได้นำการอภัยได้นำการช่วยเหลือ มาสู่มนุษยชาติที่อยู่ในความบาปนั้น มีไพบูลย์มากยิ่งขึ้นมากเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้มากเกินกว่าที่เราจะ ได้รับการอธิบายให้จุใจได้ แม้ว่าบาปดั้งเดิมนั้นจะเลวร้ายมากสักเท่าใด คนที่ทำบาปแบบนั้นจะต้องถูกตัดสินพิพากษาลงโทษสู่ความพินาศ แต่ถ้าคนคนนั้นถ้ามนุษย์นั้นที่พระคัมภีร์บอกว่าเป็นผู้ที่อสัตย์อธรรม ได้เชื่อมั่นคงยึดมั่นในพระเยซูคริสต์ มนุษย์คนนั้นมนุษย์เหล่านั้นก็จะได้รับการอภัยโทษบาปได้รับการช่วยให้ก้าวพ้นจากการพิพากษาด้วยความบาปทั้งหมดนั้น ให้ได้รับชีวิตซึ่งอานุภาพของการอภัยบาปของพระเยซูมีมากกว่าอานุภาพของความบาปที่อาดัมคนแรกได้กระทำฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์นำมาสู่ชีวิต นำมาสู่ความหวังใหม่และนำมาสู่การอภัยโทษบาปเพราะสิ่งที่พระคริสต์ได้ทรงกระทำเราจึงได้รับของขวัญแห่งชีวิตที่ครบบริบูรณ์และได้รับการประกาศว่าเป็นคนชอบธรรมซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นของขวัญที่อาจารย์เปาโลบอกว่าเป็นพระคุณที่เพียงพอแล้วที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้าที่จะโมทนาขอบพระคุณในความรักในความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเรา ทั้งทั้งที่เราไม่สมควรจะได้รับการอภัยโทษบาปนั้นแต่พระเจ้าทรงอภัยโทษบาปแก่เรานี่แหละจึงทำให้เรารักพระเจ้ามากและปรารถนาที่จะรับใช้พระองค์ตอบแทนพระคุณของพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของเราครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว จะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ฉันรู้พระคริสต์ทรงเป็นแหล่งชัยชนะ ฉันขอน้อมรับพระองค์และเชื่อวางใจ ฉันรู้พระคริสต์ทรงเป็นแหล่งกำลัง และเป็นคำตอบ แก่คนชอบธรรม ฉันมั่นใจฉันเชื่อในองค์พระเยซู ฉันมั่นคงไม่ล้มลงแม้เจอสิ่งใด ฉันมั่นใจฉันเชื่อในองค์พระเยซู ฉันมั่นคงไม่ล้มลงแม้เจอสิ่งใด พระองค์เป็นโลล้อมเปี่ยมด้วยชัยชนะ ฉันไม่หวาดหวั่นจะรับใช้พระองค์สืบไป ฉันรู้พระคริสต์ทรงเป็นแหล่งชัยชนะ ฉันขอน้อมรับพระองค์และเชื่อวางใจ ฉันรู้พระคริสต์ทรงเป็นแหล่งกำลัง และเป็นคำตอบ แก่คนชอบธรรม ฉันมั่นใจฉันเชื่อในองค์พระเยซู ฉันมั่นคงไม่ล้มลงแม้เจอสิ่งใด ฉันมั่นใจฉันเชื่อในองค์พระเยซู ฉันมั่นคงไม่ล้มลง แม้เจอสิ่งใด พระองค์เป็นโลล้อมเปี่ยมด้วยชัยชนะ ฉันไม่หวั่นหวั่นจะรับใช้พระองค์สืบไป ฉันมั่นใจฉันเชื่อในองค์พระเยซู ฉันมั่นคงไม่ล้มลงแม้เจอสิ่งใด ฉันมั่นใจฉันเชื่อในองค์พระเยซู ฉันมั่นคงไม่ล้มลงแม้เจอสิ่งใด พระองค์เป็นโลล้อมเปี่ยมด้วยชัยชนะ ฉันไม่หวั่นหวั่นจะรับใช้พระองค์สืบไป ฉันไม่หวั่นหวั่นจะรับใช้พระองค์สืบไป ฉันไม่หวั่นหวั่นจะรับใช้พระองค์ สืบไป